ทีนะคะที่ค่ายมือถือในไทยค่ะเปิดให้ลงทะเบียนจองซื้อ iPhone 6 และ iPhone 6 Plus เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็พบว่า iPhone 6 Plus นั้นได้รับความสนใจเป็นอย่างมากค่ะซึ่งถูกจองเต็มจำนวนนะคะภายใน 30 นาทีแรก หลังจากบริษัท TrueMove จำกัดหรือ TrueMove H และบริษัท Total Access Communication จำกัดหรือ DTAC เปิดให้จอง iPhone 6 และ iPhone 6 Plus ผ่านทางเว็บไซต์ของแต่ละค่ายมือถือในเวลาเที่ยงคืน 1 นาทีที่ผ่านมานะคะก็พบว่าทันทีที่มีการเปิดจองก็ได้รับผลตอบรับอย่างล้นหลามค่ะโดยค่ายมือถือที่ได้รับความนิยมและมีผู้ที่สนใจจองมากที่สุดก็คือ TrueMove H พบว่า iPhone 6 Plus สีทองได้รับความนิยมมากที่สุดและยอดจองเต็มทันทีภายใน 30 นาทีแรกทำให้ TrueMove H ต้องประกาศว่า iPhone 6 Plus สีทองมียอดจองครบจำนวนแล้ว ขณะที่ DTAC นะคะมียอดจองเต็มแล้วเช่นกันค่ะโดยได้ประกาศผ่านเว็บไซต์ว่า DTAC จะประกาศรายชื่อผู้ได้รับสิทธิ์ซื้อเครื่อง iPhone 6 และ iPhone 6 Plus ในวันนี้เวลา 8 นาฬิกาทาง SMS และอีเมลที่ลงทะเบียนไว้ ซึ่ง DTAC จำกัดจำนวนไว้ที่ 1,700 คนจากนั้นจะสุ่มจับสลากผู้ที่ได้รับสิทธิ์และก็แจ้งชื่อผู้ที่ได้สิทธิ์ดังกล่าวค่ะ โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์ซื้อจะได้เลือกรุ่นสีและความจุรวมถึงวันเวลาและสาขาที่รับเครื่องภายในช่วงเวลา 13 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาหรือจนกว่าสินค้าจะหมดหากไม่ดำเนินการภายในเวลาที่กำหนดก็จะถือว่าสละสิทธิ์ในการเข้าร่วมงานส่วนค่าย AIS ค่ะเปิดลงทะเบียนซื้อ iPhone 6 และ iPhone 6 Plus ในเวลา 11 นาฬิกาที่ผ่านมาโดยใช้หมายเลขบัตรประชาชนจากนั้น AIS ก็จะส่งอีเมลหรือว่า SMS ยืนยันสิทธิ์อีกครั้ง สำหรับราคาจำหน่าย iPhone 6 และ iPhone 6 Plus ที่ Apple Online Store ประกาศผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการในวันนี้พบว่ามีราคาต่ำกว่าที่กูรูในแวดวงไอทีคาดการไว้มากค่ะโดย iPhone 6 ความจุ 16 GB อยู่ที่ 24,900 บาท ความจุ 64 GB อยู่ที่ 28,900 บาท และความจุ 128 GB อยู่ที่ 32,900 บาท โดยพบนะคะว่าราคาแต่ละรุ่นต่างกัน 4,000 บาท ซึ่งกูรูในแวดวงไอทีก็แนะนำว่าหากซื้อ iPhone ความจุที่ 64 GB จะคุ้มค่ามากที่สุด ส่วน iPhone 6 Plus นะคะความจุที่ 16 GB จะอยู่ที่ 28,900 บาท ความจุ 64 GB อยู่ที่ 32,900 บาท และความจุที่ 128 GB อยู่ที่ 36,900 บาท ซึ่งแต่ละรุ่นราคาจะต่างกัน 4,000 บาทเช่นเดียวกันค่ะ